สวัสดีตอนเช้าครับเช้านี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกัษณ์วินเยพานุภารกิจเช้านี้ก็จะพามาตักแหนแดงนะครับไปให้ไก่บ้านนะครับสําหรับท่านที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับหรือว่าเลี้ยงสัตว์ในฟาร์มเรานะครับอาหารต้นทุนต่ํานะครับในการใช้แหนแดงนะครับวันนี้เราจะใช้แหนแดงวันละถังนะครับในการเลี้ยงไก่บ้านนะครับเพื่อนๆที่เลี้ยงไก่นะครับสามารถใช้แหนแดงนะครับไปผสมเป็น อาหารที่เพื่อที่โปรตีนสูงนะครับในการเลี้ยงไก่นะครับสามารถลดต้นทุนอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับไก่เรากินแล้วก็จะโตไวนะครับแล้วก็สุขภาพดีแข็งแรงนะครับหลังจากที่เราตักแหนแดงได้3กิโลนะครับเราก็จะไปผสมกับอาหารไก่นะครับอีก1กกิโลนะครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มโปรตีนให้กับ ไก่บ้านของเรานะครับวันนี้เราเลี้ยงไก่บ้านด้วยไหนแดงนะครับอาหารไก่บ้านเรานะครับไหนแดงแล้วก็จะผสมกับอาหารไก่นะครับวันนี้เราจะใช้เลี้ยงไก่บ้านนะครับก็คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็หวานให้ไก่กินเลยนะครับไก่ก็ม่รอแล้วนะครับเดี๋ยวพึ่งลูกจะพึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอได้แล้วก็หวานให้ไก่เลยนะครับ มาแล้วอาหารมาแล้วแล้วเป็นอาหารไก่ต้นทุนต่ำนะครับการเลี้ยงไก่แบบบ้านๆครับไก่เราเป็นไก่มีไก่บ้านนะครับแล้วก็ไก่สามสายพันธุ์นะครับไก่พม่าแล้วก็ เลี้ยงหลากหลายสายพันธุ์นะครับไก่กินแล้วก็อ้วนนะครับเนื้อก็แน่นนะครับเนือ้อแน่นนะครับไม่ว่าจะต้มติ่งย่างก็อร่อยนะครับตอนนี้เกษตรวันหยุดพานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ วันหยุดจากการทำงานที <har ad> ่โคตรด้าเจอการหันหน้าแล้วก็ินเหมือนกันนะไคนบอรอ่เดินไม่นวลอานุที่ผ่านออกลงโตลนแ่แน่หน่วยงานเกษตรนะแซ่บชอบชบชอบบมาแล้วอร่อยครับอร่อยครับถ้าวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดทานุ